โอ้โห
เป็นไงวะ
โอ้ต่ำง่าตุ๊บๆอยู่ดิ
<laughs>
โอ้
โอ้ยลบเลย
โอ้ ไฟลมครับโอ้
<laughs> มันอยากเป็นขี้ตมยังไงนี่ ตัวเสือเดียวบ่ <laughs> ขี้ตมไหลลงใส่บ่
โอ้
ถึงแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วประเดิมแล้วครับ
โอ้ตัวไงเลยครับ
เอฟเอฟเลยบาน โอ้โหนี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้เขาอีกตัวนี่
เอาแล้วโอ้โห โอ้ สอง
สองตัวเลยครับ
นั่นโอ้ใหญ่เลยครับนี่
นั่นนะ
นั่นโอ้เกือบมันสีกอีกแล้วนี่เอาหามึงเนี่ยง่าเกือบสีกครับพี่น้อง โอ้มันแห้งอยู่ดินี่เนาะกบเนาะ
ดันง่า
โอ้ย พออีแม่กบอีกแล้วครับโอ้
ตัวใหญ่
โอ้ กำลังสีแจ้งแล้วครับพี่น้อง โอ้ยวิวยามมื้อเช้าคักขนาดครับอากาศดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมนตรีน้อยร้อยโลครับผม มื้อนี้ออกมาเบิ่งเขาหน้าไม่เถ่าครับหน้าผู้คือเก่าแหละครับผม ก็เลยพากันว่าเอาเงียบมานำครับพากันออกเงียบไหมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปลายสิผู้สุคนเด้อครับ นี่ครับ โอ้ดาวมาใหม่ๆเลยพี่น้องซื้อจอดซื้อของยานเลยครับ ใหม่ๆเลย อันนี้เป็นหลังหมานนี่ครับนี่ใส่สองเทือบอนได้พลาดอยู่ครับหลังนี่ เงียบตัวนี้ เทือแรกได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่เนาะเทือสองก็ได้สองครับผม บัดนี้ นี่ได้ปลาเข็งน้อยมากครับ หรือว่าสีผ้ากันล่องใส่เบิง
เอาเงียปลาเข็งครับ
เงียปลาเข็งหน่อยครับจากหลังเลย
ปลาเข็งหน่อยมาหลายอยู่
ทั้งหมดเก่าหลังเนาะ เห็นปะ
เก้าหลัง
เก่าหลังครับ โอ้เก่าดีสิบดีพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ ไปบาท ลองไปใส่เบิ้งครับบาทที่นี่ แต่ใส่พานหำเป็นผู้ใส่ก่อนครับ ไปแถวเคยหมานนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิหิวคู่ปลาเข็งให้
ใส่แงบครับปาน
เราใส่เงียบเข้าไปทางเอาหลังสั่นไว้เอาแต่หลังเงาก็ได้ ครับแต่ว่าตัวสั่นนี่ผมรู้สึกว่า บ่คักปานใดครับ ผมว่าง่ามันหน่อยกบแถวนี้มันตัวใหญ่ครับ นี่พี่น้อง ผมว่าง่ามันหน่อยโพด นี่ ตัวใหญ่บัดตัวเงานี่ไข่เนี่ยอยู่ครับง่าสีใหญ่ๆอยู่ มันเป็นตะเข่าดีกว่ากันอยู่ครับ
ลองเบิ่งครับบาดนี้
พี่ละไปทางเคยหมานเฮาพี่ละ บรรยากาศดีครับอยู่ทงไฮ่ทงนา โอ้เสียงไก่ป่าตัวนี่ครับเสียงไก่ป่าอยู่ทางป่ายาง ออกมาเมื่อใดก็ได้ยินครับไก่ป่าตัวนี้ กระตากกระตากกระตาก มื้อนี้เอาบ่วง ติดมานำอยู่ครับมื้อนี้ ถ้ามีข้องหนู สีใหม่ๆเหลี่ยมๆก็สิใส่ไว้อยู่ เพื่อได้ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้า โอ้พานหำเพิ่นลงไปหม่อง เพิ่นเคยหมานเลยครับ โอ้ นี่มันเป็นไต้น้องสาครับผม ก็สิใส่น้ำขางสะไว้แน่จัก 2-3 หลังครับ เอาหลังใดเอาหลังหมานใส่ก้อนหมูหรือเป็นหยังล่ะ ยามมายามสิรุ่นก้อนหมูเลย
ก้อนหมูป่ะ
เอาหลังหมานก้อนครับ
เพิ่นเคยถือนี่คือ
ครับเอาเหยื่อปลาเข็งใส่เลยครับ ป้อนหำ ป้อน พานหำเพิ่นป้อนปลาเข็งเขาเอ้าปลากระเดิดขึ้นรอดได้บัด ปลากระเดิดมันตัวน้อยเนาะ
มันโดน
เอาเลยครับเต็มที่เลยปลาเข็งเอามาหลายเติบอยู่ เอาบาด สักตัวละเอาใส่ไว้ เกือบ10พุ่นวะ ง่าคือออกได้ปะ
หากวางบ่
เอา บาดในการละมะ
ไปเก่งหลอด
ใส่ไว้ปลาเข็งหลอดออกเบิดบ่เข้าเด้เนาะบ่มีเงีย นี่แหละครับมองนี้มื้อนั้นถือก2ครับมัน เอาทำเลเก่าล่องมือกันมื้อนั้นมันมีกบมาเฝ้าอยู่2ตัวเนาะมันบ่เข้าเงียบเนาะ
สองตัวมันบ่เข้า
นำกำลังเฮ็ดหม่องครับ โอ้เฮ็ดลานปั่นลานสเก็ตมันจน วิดน้ำใส่ให้ปลาเข็งมันดิ้นเนาะ มือใส่มือแรงผมเป็นผู้ลองใส่เบื้องหลังหนึ่งครับได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าใส่เบ็ดกบมือนั่นเพิ่นใส่3หลังเพิ่นได้ตัวหนึ่งบัดมือนั่นใส่เป็น20 30เพิ่นได้ตัวเดียว มื้อนี้เลยบ่ได้เอาเบ็ดมาครับมื้อนี้ลองแต่แงบอย่างเดียวเลย โอ้ใช้เวลาโดนอยู่เด้เนาะหลังเดียวก็ได้เนาะ ส่วนสิแต่ง เงียที่บ่กล้าออกบ่ทุกตัวดอกติเนาะ ตัวน้อยหลายก็รอด
มันต้องนั่งง่อยก่อน
พันทำเป็นเฮ็ดล้านให้อย่างดีเลยครับ เชียงมาวัดเฮาล่ะ เอาหญ้าปกตะเลาะงามันเด้อ
จึงไปไม่ใช่
เพิ่นเอาไม้คัดพร้อมครับ เพิ่นว่าเทือกบผ้าปีนว่ากบทางนี้ตัวใหญ่บ่มั่นใจเลยครับ เพราะว่ามื้อนั้นมันปีนแงบออก หลังนึงครับ โอ้ห้อยงาปีนหลังงาง ปกตะเลาะงามันให้มันเห็นปลาเข็งจังหน่อย เอา เรียบร้อยครับหลังแรก เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นเด้อครับยังมาลุ้นกันบาดที่นี่ เป็นผู้ ชื่อผู้กับผู้ผีโฮครับมันอยู่ติดหน้า ครับมีวัดอยู่เทิงหัน สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องออกมายามเงียบกบแล้วครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยครับ อู้ยงามเลยเกิ่ง
เกิ่งเครื่องซีก พี่น้อง ยามแยบยามมื้อเช้า มาแต่เช้าจักหน่อยมื้อนี้
เป็นหมอก กาฬสินธุ์หนาวเด้อพี่น้อง18องศาครับผม เบิ่งอยู่ในรถมึงยาน มันพอมันเย็นเนาะ ไปเบิ่ง เขาลงไปเบิ่งหลังหมานเฮาก่อนเนาะ ไปรุ่นหลังเคยหมานก่อน เงียบตัวนั้นหมานครับ เป็นจังไดมื้อนี้
ลุ้นกันสิถือให้บ่ หมานคือเก่าบ่
รุ่นยามเงียบนำกันเด้อครับใส่เก้าหลังครับ โอ้ตกใจเบิดเสียงนก นกเขาครับ มันนกเขาดอก เห็นตากบตาหยังน้อ น้ำหนองสระ ตาเหลี่ยมมองๆอยู่ นี่ตากบพี่น้องเนี่ย คือว่าเขาเงียบครับนั่น
อยู่นอกบ่
อยู่นอกครับนั่นดินั่นนะ เห็นไหม นั่นครับซื้อไฟผมนั่น ป๊าดตัวใหญ่ตัวนี้ไหม คือว่าเขาเงียบเหรอ
บ่ตีนบ่
คุบเอาเลยบ่คุบได้บ่น้อง มันเป็นกบฝนคุบบ่ได้
ไปแล้ว
หมดแล้ว โอ้ หลังหมันเขาเป็นไงเนาะจะใส่เงียบกับว่าเขาแบบนี้ โอ้น้ำไหลเลย น้ำออกบ่
น้ำเข้าบ่
บาน มีหอดกบบ่นี่ นี่แหละพี่น้องรุ่นมึงกันนะ โอ้ย บ่เข็งยังคือเก่าอยู่ครับ น้ำไหลผุดบ่นี่ ตายแล้วก็มีบ่เข็ง โอ้หลังหมานบ่หมานล่ะครับพี่น้อง คนหลังนึงครับ อ้อมที่บ่ เห็นไหม โอ้หลังแรกบ่แหกหมานเขาเลยวะ
เข้าบ่หลังนี่
ลงยังบ่ได้ หนาวไป บาน
เห็นปลาเข็งดินอยู่
โอ้ยคือกันไม่ดินสิเนาะ มีหอดห้อยกบมาไก่ เอา เอา
บ่ถือพี่น้องเลย
โอ้มีหยังจักอันครับพี่น้อง เอา หลังสามแล้วครับบาน มันมีหยังอยู่ ไป รุ่นหลังต่อไปครับ
ถือบ่
ติดแล้วครับพี่น้องมา เห็นบ่อู้หูหู
เป็นไงบ่
อู้ต่ำง่าตุ๊บๆอยู่ดิ โอ้
โอ้ยโลบเลย
โอ้ สายลมครับโอ้
มันอยากเป็นขี้ตมยังไงนี่ ตัวเสือเดียวบ่ ขี้ตมไหลลงใส่บ่
โอ้
ถึงแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วประเดิมแล้วครับ
โอ้ตัวไงเลยครับ
เอฟเลยบาน โอ้
โอ้ยไปเหยียบไม้กระดาน
โอ้ยเป็นกินปลาเข็งเบิดผู้เดียวเลยวะ
ได้แล้วครับ
นี่เอาแล้วพี่น้อง
ครับตัวใหญ่ครับ
นั่นพูดนะมันต่ำโอ้เกือบมันสีครับมึงนะ โอ้สิได้ไปซ่อมไหมเดี๋ยวนี้มึงเนี่ย
ตื่นตามคักตื่น
ต่ำครับ
ขวมทางนั้นแล้วลง
ไว้นี่ก่อน เอาไปรุ่นหลังต่อไปก่อนครับ อยู่หันหลังนึงครับ โอ้ถือไปน้ำก่อนเถือมันลอยหลุด โอ้สั้นน้องคู่สาก็ได้
มีบ่
อันนี้ก็เสียงปลาเข็งวิ่งแทบๆนี่ อ่านบ่ถืออยู่เด้อพี่น้อง โอ้มันมีหยังครับ อยู่ปกติบ่มีหยังครับบ่ถือ เอ้าเดี๋ยวยางหอดหลังฝุ่นยังมาลุ้นกันอีกทีนึงครับผม โอ้ บ่ถือบ่ถือ เอ้ามาลุ้นกันพี่น้องบาด
หกจังหน่อยครับ
อืม บ่มีเสียงเลย อิหยังอ่ะ เย้ย
งูบ่
เย้ย
งูเขากินปลาบ่มันปลาไหล
โอ้ยใช่เอาแนวนึงก็เอาถึงแนวนึงบัดพี่น้องวาย
<laughs> งูนำ
โอ้ยว่าสิได้กบใหญ่เกียนี่บ่แม่นครับพี่น้องวาย
<laughs> พี่น้อง
ครับ วาย
<laughs>
โอ้ยใส่เอาแนวนึงถึงแนวนึงพี่น้องเอ้ยบาด โอ้ยขี้ตมลม
งูน้ำเขากินปลาครับ
โอ้ยเหลือจากหลังเหรอเข้า เหลือ3-4หลังนึงนะครับบัดเขาก็ได้กบตัวเดียวนึงพี่น้องบัด เดี๋ยวอ้อมมาเนาะมัน อ้อมใช้ผักขาบเสียบขึ้นครับ ฝากไว้เกียงเลยครับ แต่ว่ากบโดดหลายตัวอยู่ครับหมู่บ้านนี่คือบ่เขาเงียบ เงียบประมาณว่า
เจ้าปลูกหยังปลูกอ้อยบ่
ปลูกอ้อย โอ้ยว่าออกอายห่วยๆอยู่บ่ นี่เด้บ่ นี่พี่น้องอ่ะ มีแต่น้อยยามลังใดก็ได้ โอ้โหนี่ เอาแล้วโอ้โห
ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วโอ้เขาอีกตัวนี่
โอ้ สอง
สองตัวเลยครับ
นั่นโอ้ใหญ่เลยครับนี่ นั่นโอ้เกือบมันสีอีกแล้วนี่เอาหามึงเนี่ยง่าเกือบสีครับพี่น้อง โอ้มันแห้งอยู่ด้วยนี่เนาะกบเนาะ
ดันง่า
นี่ดิ
ต้องมัดเสียกไหมเนาะ
นี่เขามาที่โอ้ขาดเลยมึง ขาดเลยพี่น้อง โอ้ย อีพ่ออีแม่กบอีกแล้วครับโอ้
ตัวใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวล้างน้ำกันด้วยครับ โผล่ออกมาได้ของยาน
เป็นตะดานดอกวะ
พูดอ่ะเบิ้งมันเต้นต่ำครับพี่น้องนั่น โอ้โอ้เพิ่นหูจักทางที่ออกตัวนี้ นั่น เห็นบ่สีกเลยมันต่ำของยาน สีกเลย
ใส่ถุงปะ
เอาไปใส่อยู่เถียงเฮาบาดจังลงไปยามสองลังนั่นเนาะ ได้สองครับใหญ่อยู่ครับพี่น้องบาด ไป ไปเถียงเขาก่อนครับ สิพากันเอากบใส่ถุงไว้ก่อนดอกครับมันเป็นตะตำออก
โอ้ติดงูตัวไหน
เว้ย ให้หมองูเฮ็ดเองครับบาด ผมอยากเสียวอยู่
ปล่อยงูครับ มันเข้ามากินปลา
ว้าย
ไปแล้วครับ งูปลา
งูป่าบ่นี่ โอ้ย
ไป
หมองูจับหางซิดเลยครับบาด ทราบผมเราบ่จะกล้าปานใดเลยครับให้มันติดเบ็ดผมก็ ว้าย
จะลังใดล่ะฮะ
ฟังนั่นล่ะถือ น้องมันหรูลงก้นเนี่ย โอ้บาดเพิ่นออกเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะเต้นต่ำเนาะเฉพาะงาเฮาปีน
เต้นต่ำ
มองนั่นล่ะครับมื้อนั้นงาปีนออกครับ สิเป็นกบสองตัวนี่บ่จัก โอ้ขันงาบ่ยาวนี่เสียดเพิ่นเด้เนาะเพิ่นสิตำออก เอาไปขึ้นง่อยแล้วบัด กบแถวนี้มันตัวใหญ่ครับ พูดนะครับ บ่อยากล้มง่าครับ
ยอมลง
นั่น โอ้ใหญ่ๆเลยครับ เอาอีกตัวนึงครับป่าน
หลังไหนเนาะ
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับนี่ ตัวนี้ก็บ่แม่นน้อยๆครับนี่ พูดอ่ะ โอ้ยพี่น้อง ออมเหรอครับออมใส่ผักขาดเหรอครับ
ง่ายจากแตก
เดาลิ้นงับๆแล้วออมใส่ผักขาดผักขาดมันเดาลิ้นโอ้เนี่ยมันต่ำมึงสิเนาะ ยามมันต่ำ
ต่ำเงื่อนบอก
ตรงได้เฮ็ดง่าดีๆเด้อครับมันมาใส่กบแถวนี่ โอ้ ประมาทบ่ได้ตัวนี้เนาะ อึ๊บอึ๊บโอ้ย
เรียบร้อยครับ
คิดว่าเกือบโลมันบ่สามตัวนี่
หนักอยู่หนักเติบอยู่
ห้อยไปรถเฮาก่อน ได้แล้วออกนี่ยังเสียดายเด้อครับ คันบ่ได้มันออกก็ยังไข่ได้บ่เห็นตัวเนาะ เออพี่น้อง โอ้ย
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ใส่ใหญ่ๆเลยครับนะ มันมีกบหน่อยจักตัวมีแต่ตัวงามเลย เอา
สามแต้มแล้ว
บัดนี้ยังไปลุ้นกันครับผมใส่ไว้อีกสองหลังอยู่ทางพุ่น กับบ่วงสามหลังครับผมใส่ไว้ มันคำก่อนหมู่บ้านว่าสิดักบ่วงเลยบ่ได้ดักครับ เอาไปหอดบ่วงยังลุ้นกันเด้อครับผมบาด โอ้ยหอดเงียบ พอบ่วงก็อยู่ใส่อยู่ทางไปยามเงียบนั่นละ เงียบหลังยามนะครับบ่หมัน ต้องเบิ่งบ่วงครับให้บ่วงไว้สามหลังพี่น้อง ต่ำอยู่ครับมึงเนี่ย
โอ้ยต่ำอยู่ครับบ่ถึก
นี่งอลงงเลย บ่ถือ
บ่วงงอเลยหนูต่ำ
มันบ่สุบเข้าหัวเนาะ นวลสามหลังจะไปเอาบ่วงสามหลังนั่นก่อนครับไปสองหลังนั่นก่อน
ลุ้นกันครับหลังสุดท้ายแล้ว
มีเพิ่มบ่
ถึกไหมวะ
โอ้ปลาเข็งวิ่งสวดสวดด้วยครับ
เขาวะ
ไม่มีอะไรครับผม บ่ถือครับ น่าบ่ถือจักตัวเลย กบสิได้ซ้ำนั่นแหละครับผมได้สามตัวละ โอ้อายออกของหัวยอมเบาก็ได้หนาวครับ พยายามไปรุ่นบ่วงลำพันหำครับใจไปจักหลังครับ
ให้ไว้ สี่ห้าหลังป่ะ
ครับเอาไปเบิ้ง
เลาะไว้จั่งซั้นก็ได้
เราไปพี่บ่
ทางนี้มันหญ้าเปียก
เอา ไปเบิ้งบ่วง พันหำบ่วงซิ่งครับบาด
<laughs>
ที่หาหลังสิเป็นยังไงสิได้ผลบ่ ครับเขาหน้าไม่เฒ่าไก่ได้เกี่ยวแล้วครับ เพราะเมื่อวานนี่ตั้งใจออกมาเบิ่งเขาให้เพิ่นว่ามันไก่พอเกี่ยวไป กำลังเหลืองกำลังอันนี้แหละครับ น่าจะประมาณ โอ้มันเปียกน้ำหมอกครับ น่าจะประมาณสักวันที่17ละมั้งครับเกี่ยวเขาทงนี่ ครับทงนี่ สิเอาคนเกี่ยวครับเกี่ยวมือทงในบ้านน่าสิเป็นรถครับ ทั้งหน้าบ้านแม่เฒ่าทั้งหน้าบ้านผมพุ่นแหละ น่าสิเป็นรถเกี่ยวครับ ชั่วโมงนี้สะดวกสบายครับมีรถเกี่ยวให้พร้อม โอ้ กำลังสิแจ้งแล้วครับพี่น้อง โอ้ยวิวยามมื้อเช้าคักขนาดครับอากาศดีครับผม แต่ละพันหำบ่วงสิ่งไปทางไหนเลยเนาะ พาเบิ่งแต่เขาบ้าน หกอื้อคือแล้วบ่ แถวนี้บ่ได้ตัดหญ้าจัก บ่ถืกบ่ โอ้คือสิได้แต่กบ3ตัวล่ะครับหนูบ่ได้ดอกมื้อนี้ มาเกี่ยวมังกรคือบ่เป็นหน่วย มันหมดฤดูมันบ่
สุกอยู่หน่อยนึงนะ
บ่ปิดเอาแล้วบ่ ปิดเอาไปกินไหมเฮาโอ้นั่นดิแดงจึงครึ่งอยู่ครับ โอ้หน่วยใหญ่ตัวหน่วยนี่ มันได้เสียหญ้าใส่ปุ๋ยคือสิคัก นี่ โอ้หน่วยใหญ่อยู่ครับมื้อ เพิ่นออกมาหน้าเพิ่นก็ปิดไปหลายเติบอยู่ อ่ะเอาครับโอ้ นี่ครับมันเป็นเนื้อแดงนะครับแก้วมังกร เนื้อชมพูหวาน
เนื้องามครับ
อันนี้เล็กอีหยัง เป็นตะไปเฮ็ดปอกมีดปอกเกี่ยวเลย โอ้ตกใจเบิด
เพิ่นคัดไว้บ่ให้นั่น หอยบ่
บ่ เล็กแป๊บย่างดีตัวนี้ไหม ครับ ไม่เท่าเพิ่นปลูกมะเขือไว้ โอ้รถไถนี่ ตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่าเป็นบ่าวหุ่นบ่ครับนี่ เบิ่งสภาพครับ ยังใช้งานได้อยู่เด้อครับนี่ เห็นห่างๆสิก็ได้ นี่แหละครับแนวใดกับพานหำมือนี่ก็ได้กบ ใหญ่3ตัวนี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้องบ่หมานปานใดครับ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ออกดาวเงียบไม่มาก
<laughs>
200 <laughs> ได้กบ3ตัวเอ้ามื้อหน้ายังว่ากันไหมครับบาดทีนี้
ตัวใหญ่ๆงามๆอยู่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจมนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำเด้อครับผมออกมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ได้กบใหญ่ครับนี่ได้อ้อมครับ
ดีได้ออมเฮา
อ้อมใส่ผักขาดนะครับใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ดีอยู่
โอ้เกือบโลอยู่เด้อครับ3ตัวนี่ เอาไปออกเมื่อครับบานเริ่มแจ้งเริ่มสวยแล้ว
เป็นกำลังขึ้นครับ ไปด่างห้างนี่ถือดีอยู่เนาะ ด่างอันใหญ่
ได้แล้ว
ปากทางมีแต่ภูเขาพี่น้อง ตะเวนก็กำลังขึ้น พากันกลับกันละบัด